ทำอะไรละยาย
หมกปลาทู
หยกปลาทูเหรอคะ เป็นการก่อไฟที่ทันสมัยมาก เราจะใช้
ก็ทำแบบนี้
แก๊สเผาถ่าน
ก็ทำแบบนี้แหละ
เออ แล้วก็จะแซ่บๆใช่ไหม
อืม
หมกปลาทูปลาทูเค็มอยู่ไหน เปิดให้ผีให้ดูหน่อยสิ จักตูล่ะ
อันละโตอันละโต
เอาแล้วปลาทูไปไหนหมด
เอาก็ยังบ่ทันล้างเบิด
อ๋อ เปิดให้แน่ เปิดให้เบิ่งแน่ ปลาทูเค็มเนี่ยเนาะ
ปลาเค็ม
ปลาทูหอม ปลาทูหอม ปลาทูเค็มหอม ตัวบักเอฟ
อันนี้คือใบข่าข้างใน
โอ้ไว้ดูเลยดูหน่อย
อันนี้ใบข่า
ไปค่ะ กับปลาทูเค็ม โอเค ก่อไฟแป๊บเดียว นะคะ
ห่อหมกไฟ ให้มันหอม
อุ้ยนานๆตลาดบ้านเราจะมีเอ้ มีอันนี้ยังไง มาพริกขี้หนูสวน
อยากเด้อสิพ่อ
อันนี้พริกลาวใช่ไหม อันนี้พริกกะเหรี่ยง อันนี้พริกขี้หนูสวน โอ้ยากน่าจะเจอเด้อ วันนี้ก็เลยอยากจะตำน้ำพริกกันค่ะ จัดไปคั่วพริกขอให้เจริญรุ่งเรืองกินแซ่บๆเนาะ คั่วพริก จ้า คั่วพริกแห้งเนาะ เรามาคั่วงากันต่อเลยค่ะ คั่วงาขาวก่อน คั่วงาขาวไว้เฮ็ดซุปนั่นซุปนี่ก็แซ่บได้
ผู้สูบเฮ็ดแต่บ่มีใครเฮ็ดกินในตู้เฮ็ดแห้ง ถือมาตั้งแต่
อาดอาด
ตอนเดินทางเนาะ
กูจะสุกแล้วเด้สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว อันโน้นก็ปิ้งปลาทูเค็ม คุณยายทำอะไรคะ
เอาปลาทูเค็มค่ะ
ปิ้งปลาทูเค็ม
ปิ้งปลาทูเค็มย่างปลาทูเค็มเอาไอ้นั่นใบขามาห่อปลาทูเค็มเราอยากได้ความ
นี่ไงใบข่าเพิ่งไปเก็บมาจากหลังตลาดเมื่อกี้
เราอยากได้ความหอม
ขนาดบ้านอยู่ในตลาดด้วยนี่ ยังมีหอดข่า มีหอดต้นผักกระโดน
เราเอาใบข่ามาห่อค่ะอยากได้ความหอมของปลาทูเค็มค่ะนี่ค่ะใบข่าข่าห่อหลายๆชั้นเวลามันสุกแล้วก็จะได้กลิ่นใบข่า กับปลาทูเค็มมันก็หอมไปด้วย
ปลาทูตัวบักใหญ่หนึ่งทอด นั่นก็ย่างปลาทูเค็มจะเสร็จแล้วไอ้เราก็จะทอดปลาทูนึ่งจะเสร็จแล้วนะคะ ปลาทูดึงตัวบักใหญ่หนึ่ง จากโรงงานปลาทู เจ๊ไลเพื่อนเราเองนี่แหละ วิไลตอนนี้เพื่อนเอ้ยเพื่อนมีโรงงานใหญ่โตทำปลาทูนึ่งส่งเด้อ สำเร็จ ปลาทูก็ห่อแล้ว และแล้วเราก็ได้ทั้งปลาทูทอดได้ทั้งคั่วพริกคั่วอะไร ก็ได้หลายอย่างเนาะมื้อนี้เนาะจะไปเป็นหูความเนาะ ว้ายพริกซอสพริก คั่วพริกเล็กใส่พริกใหญ่ พริกยังก็ พริกกะเหรี่ยงใส่พริกขี้หนู แล้วก็ ปิ้งปลาทูเค็ม แล้วเป็นแต่แซ่บเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดแตกไปนะครับพี่น้อง ควันขโมงบ่ายสองโมง ข้าวสวนเจใหญ่เด้นี่
ตัวเด็กไก่เลย
นี่ขนาดบ้านอยู่กลางตลาดเด้นี่ยังมีต้นกล้วย
มีบักนาวอยู่เด้นี่
บ่มีดอกคาบ่เจ๊อุ้ยบักนาวหลายแห้ง
บ่ทั้งพูดก็มีต้นบักนาวแต่ว่าบ่ทันเห็นว่ามีหน่วยหรือบ่มี
ไอ้ไอ้ คนงานบ้านพิยุทธปลูกบักนาว
บ่
อืม มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ
อืมมื้อเช้าก็ซื้อมา ย่างตลาดได้แต่ผักมากองไว้อยู่หั่น
โอ้ยมองตากปะทงปะทูมีหมดตัวนี้ เจเจเจตัดใบคาน้ำเตะ ตัดใบคาเอาไปห้องมันหอม เดี๋ยวจะปิ้งปลาทูรอเด้อ เนี่ยคือเอาต้นน้อยเพิ่นแท้
เป็นหยังดอก เอาโหลดเอาโหลด
อ๋อมันเกิดใหม่บ่นี่ตัดใบคาเนี่ยเธอ
ยามมันถือมีดมัน
ถือได้เต็มกำมือเลยนี่
ยามยาม
ว่างก่อน
มันเหนียดบ่ได้เลยนี่
ยาม
มันเนียดโอ้ มันเนียดนะ
ยาม ยามหนึ่งก็เห็นมันเอามีดมาฟันเล่นอยู่
ใบข้างอ่ะ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านกำลังทุบเลื่อนหลังบ้าน พอแล้วใบตองพอแล้วอ๋อจะเอาพุ่นโอ้เขาหูจักเห็ดเนาะ
เอาแก่ๆตัวเอาแก่ๆสิหอมเพิ่นตัว
เออ บ่มีบ่มีดอกให้กินนะเจ๊เนาะ
บ่
อ๋อนี่มีอยู่ช่อหนึ่ง นี่ไงนี่ไงช่อนี้ช่อนี้
มากินมากินคือกันเนาะดอก
เออดอกคา
ฉันมากินก็ตำส้มตำแจ่วนี่ได้ผักกระโดนไปกินกันนั่นดิ
ใส่
กระโดนกินก็มีกะทิคือกันบ่
ใส่อยู่ใส่
นี่เด้น่ะมี
มีผักกระโดดน้ำเด้อเก็บผักกระโดดน้ำเด้อข้างหลังนั่น
กระโดนกินมีกะทิ บางเทื่อตอน บางเทื่อก็ไอ้
มีผักจิกด้วยนั่นคือผักกระโดดอยู่ข้างหลังเธอข้างหลังเธอ เด็ดเอาเลิกๆเนี่ยมันจะได้เกิดไหมเด็ดเด็ดเด็ดหนาๆมาเออเด็ดเด็ดยาวๆอาจเด็ดยาวๆลงไปให้มันอย่าเด็ดยอดเด็ดยาวๆ มันจะได้เกิดใหม่งามๆ
อยู่แล้วโอ้
อ่า
ทำเนาะ
โอ้เข้าใจปลูกเนาะเฮ้ยมันเกิดเองเจ๊
มันเกิดตั้งแต่สมัยสมัยตะกี้
อู้เนาะ
อุ้ยงามแห้งเก็บอีกในอาดอะใต้ต้นบักต้นกล้วยอ่ะ
แล้ว ไอ้
อ้ายตั้งบักหลายนึงน่ะ
หลายปุ่น
โอ้ยเฮามาขุดเอาได้เด้นี่
มันเต็มสวนนั่นนั่นแม่นหมดน่ะ
โอ้เจ๊บ่ได้บ่ได้ผักกระโดนน้ำผักกระโดนโคกนี่
โคก
โดน
โคกกันได้เนาะเฮ้ย
โดนน้ำน้
ผักกระโดนน้ำอันนี้ดี
ของเฮาบ่อึดบ่อยากเฮาฟันถิ่ม
บ่อันนี้ก็เขาเขามาฟันสวนแล้วมันก็เกิดไม่คือเขา
โอ้ยพริกขั่วกระสุกและเด้อ คั่วพริกคั่วกระเทียมสำหรับตำปลาทูเค็มจ้า โกเลโคเล ให้มันสุกให้มันไหม้ไหม้หน่อยนึงจะได้หอม คั่วพริกกะเหรี่ยง ปลาทูเค็มย่างบะข่า ย่างใบข่าเนาะ อืม ก็จะสวยงามตามท้องเรื่อง ก็จะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยค่ะหอมใบข่าด้วย อืมซ่อนใบข่าไว้ข้างใน แล้วก็เป็นตะแซบแล้วก็ซิมเนี่ยนะ อืม อืมขอซิมเนี่ยเด้อ อือหือ แต่เบิ่งเนาะ โอ้ยปลาทูเค็มงาม อืม โอเคแม่ใหญ่สอน พริกทางนี้ก็ไหม้พอดี พริกพอดีเลยเด้อปิดแก๊สเลยเด้ เสร็จแล้วก็มาดูปลาทูเค็มที่ คุณเพื่อน คุณเพื่อนนี่ ย่างปลาทูอย่างสุดสวิงลิงโก้เลย เดี๋ยวเราก็จะแกะ เอาหัวมันไปดูดเนาะก็สิแสบเว้ย
ทำอะไรก็ได้มันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว เข้มดีว่ะ อืม อืม อืมฮึ ไหนไปขายกโซ่นะยกมาหมดเลยอืม ยกมาเลยยกมาเลยเออยกมา นี่ไงย่างใบข่าค่ะ ข่าก็หอมเนาะใบข่าเนาะ นี่คือใบข่าที่เราย่าง มันก็จะแซ่บเคียหน่อยนะอืมแซ่บนะ อืมอืมแซ่บว่ะ สุกแล้ว คุณแม่ปลาทู แม่ปลาทูสุกจากไฟธรรมชาติ เท่า แต่ถ้าปิ้งผสมอีกสิบดีบ่
ผสมที่มันหอมฮะ
เออปิ้งเลยผสม ผสมอยู่ในไอกระติก เอาปลาอันนั้นนะ เขาเรียกอะไร ตำกันไปง่าอันนี้อันนี้ละเอียดเนาะ อันนี้จะตำละเอียดหน่อยเด้อไว้สำหรับซุป ซุปผักแบบซ้ำสูงเนาะ งาก็จะบุบ พริกป่นโขกแล้วเดี๋ยวโขกไปให้เม็ดมันละเอียด เนี่ยตำพริกตำงา โขกพริกป่นว้ายหอม เอออันนั้นแยกนะ พอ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 โอ้ย อืม ไม่ต้องใส่หลายเด้อสากมันใหญ่ กุบเอา <coughs> เอ้ย ก็ดูหน่อยที่ตำเป็นตะแสบเนาะอืม โอเคมีสอนงาตำพริกตำ พริกสดพริกป่นเนาะ โอ้ขนาดตำอยู่นอกบ้านแซ่บ เออ
พอยัง
ไหนเจ๊เจ๊ เอาเจ๊เอาช้อนเขี่ยหน่อยมันจะได้ไม่ไม่ละเอียดมาก เฮ้ยไม่ไหว